เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ ผมมีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านประธานทราบนะครับก่อนที่เราจะพิจารณาร่างกฎหมายต่อไปนะครับก็คือว่า สืบเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ยุบพรรคก้าวไกลและ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับ ดังนั้นผมก็อยากจะขออนุญาตแจ้งกับ ท่านประธานว่า พวกผม นะครับชัยธวัชตุลาธน นะครับแล้วก็กรรมการกรรมการบริหารพรรคคุณอภิชาติสิริสุนทร คุณเบญจาแสงจันทร์นะครับ คุณสุเทพอู่อ้น รวมถึงอดีตหัวหน้าพรรคของผมคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็คงไม่สามารถที่จะปฏิบัติ หน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎร ได้อีกต่อไป หลังจากนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานแล้วก็ เพื่อน สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกันมานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่พวกผม ได้ใช้ช่วงระยะเวลาในฐานะ ผู้แทนราษฎรในการ ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อผลักดัน สิ่งที่เราคิดว่าเป็นอนาคต ของประเทศนะครับ สุดท้ายนะครับ พวกผมก็คงไม่มีโอกาส ที่จะได้ ร่วมทำงานกับทุกท่าน อีกต่อไปนะครับอย่างน้อยก็ห้าปี สิบปี แต่ก็หวังว่า หลังจากนี้ เพื่อนผู้แทนราษฎรนะครับ จะ สามารถที่จะใช้อำนาจหน้าที่ ในฝ่ายนิติบัญญัติ ในฐานะ ที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามา เป็นสถาบันทางการเมืองเดียวในประเทศที่ถูกแต่งตั้งโดยประชาชนอย่างคุ้มค่าและทำให้ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรานั้นเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนตัวของผมเองนะครับก็มีชื่ออยู่ในกรรมการบริหารพรรคใน พรรคก้าวไกล ในปีหกสองด้วยนะครับหกหกด้วยนะครับเพราะนั้นสภาพการเป็นสสของผมก็จะสิ้นสุดเช่นเดียวกันครับ ผมแค่อยากจะบอกสุดท้ายนะครับว่าผม ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ ทำงานร่วมกับทุกท่านนะครับและอยากจะบอก ข้าราชการที่สภาแห่งนี้ทุกคนนะครับว่าผมเคารพแล้วก็ขอบคุณท่านจริงๆนะครับสุดท้ายครับ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับ ขอปิดประชุมครับ